ขอบคุณนะครับอาจารย์ แล้วก็ก็สวัสดีท่านผู้ มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมฟังห้องทะเลสาบนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเอง นำเสนอบทความ ที่กำลังจะทำน่าจะคิดว่าทำปริญญา ปริญญานิพนธ์นะครับ ปริญญาเอกนะครับ แต่ว่าก็ยังต้องดีเฟนต์กับอาจารย์พอสมควร แต่ว่าอันนี้ก็เขียนบทความก่อนนะครับ เนื่องจาก ไปดูไปศึกษาแล้วก็ได้ข้อมูลมาก็เลยนำเสนอ ให้ วิธีวิทยาหรือเนื้อหาการเล่าเรื่อง ตรงกับที่ผมคิดนะครับ แต่ด้วยที่อยู่ในทะเลสาบมานอกนอกจากเรียนรู้เรื่องทะเลสาบแล้วนะครับ อยู่ในทะเลสาบมาเกือบตลอดชีวิตนะครับ เนื่องจากพ่อแม่ก็ มีครอบครัวมีชีวิตอยู่กับทะเลสาบนะครับ ฉะนั้นหลายเรื่องอาจจะเล่าไปจากประสบการณ์ตัวเอง เล่าจากประสบการณ์ของพ่อเล่าจากประสบการณ์ของคนในครอบครัวรวมถึงเพื่อน ที่อยู่ในทะเลสาบที่ไปเจอกันทุกเช้านะครับ เดี๋ยวนี้ถึงแม้ทำงานในมหาวิทยาลัยนะครับ เช้าๆผมก็ไปทะเลสาบอยู่นะครับ มีความสุขที่จะอยู่ในทะเลสาบ มีคนมีคนพูดล้อเล่นอ่ะก็เข้าเรื่องเลยนะครับ ไซนั่งการดิ้นรนต่อสู้เพื่อหาทางรอดในภาวะวิกฤตรอบด้านของทะเลสาบสงขลานะครับ ประเด็นไฮไลท์สำคัญก็เรื่องไซนั่งนะครับ ฉะนั้นผมก็ขออนุญาต เล่าเรื่องนะครับก่อนหมดเวลาห้านาทีนะครับ ท่านยกมือขึ้นนะครับ ผู้ดำเนินรายการผมจะพยายามจะสรุปแล้วก็จบ ให้ในที่นี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องเสียเวลานะครับ เนื่องจากพวกเราหลายท่านนะครับ ก็อยู่ในทะเลสาบ อันนี้เป็นลักษณะทางกายภาพของทะเลสาบโดยทั่วไปนะครับ ก็พูดถึงทะเลสาบทะเลน้อยทะเลหลวง และก็ทะเลสาบสามส่วน ซึ่งก็ไม่ไม่ต้องพูดถึงรายละเอียดอันนี้นะครับทุกท่านก็คงมีมโนภาพอันนี้นะครับวิชาการและในแง่ของคนทำงานเกี่ยวกับทะเลสาบนะครับ มุมมองสองมุมมองเนี่ยมันมีปัญหาด้วยกันตลอดนะครับ บางทีอาจจะมีข้อขัดแย้งกันถึงขนาดต้องปิดสะพานในการแก้ปัญหาเรื่องข้อขัดแย้งในการ ใช้เครื่องมือประมงนะครับ เราก็พบอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็ยังไงในแง่ของการจัดการเรื่องทะเลสาบหรือการใช้เครื่องมือประมงนะครับ เป็นประเด็นสำคัญ อันนี้ก็น้ำหนักของ วัตถุประสงค์ของของเขียนบทความชิ้นนี้นะครับ ก็อยากจะให้ สองกลุ่มนี้มาแลกเปลี่ยนกัน หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยวิถีหรือนโยบายของรัฐที่จะ ทำนโยบายเกี่ยวกับการบริหารจัดการเรื่องทะเลสาบเนี่ย อาจจะหาทิศทางให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นในแง่ของการ บริหารจัดการ ในเชิงนโยบายเกี่ยวกับทะเลสาบนะครับ หรือเป็นลูกทะเลสาบก็อาจจะรู้ว่าปัญหาวิกฤต ในในระบบเชิงนิเวศนะครับเป็นเป็นปัญหา ในระบบวิธีการผลิตและก็ระบบนิเวศที่สำคัญโดยเฉพาะเราจะเห็นว่าวิกฤตการใช้ทรัพยากรรอบทะเลสาบเรื่องดินน้ำป่านะครับส่งผลคือทะเลสาบนี่เหมือนกับผลกระทบอันสุดท้ายที่เขาเรียกปลายน้ำนะครับแต่ว่ากระบวนการที่มันเป็นห่วงโซ่ของระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเชื่อมโยงไปถึงป่าต้นน้ำเทือกเขาบรรทัดและสุดท้ายเนี่ยอาการมันจะรุนแรงมากที่สุดก็อยู่ที่ทะเลสาบนะครับปัจจุบันนี้ถ้าเป็นคนไข้นะครับก็คิดว่า ที่ที่ต้นน้ำเนี่ยอาจจะไข้มาแล้วนะครับส่วนกลางน้ำก็จะเห็นกำลังจะหาทางออกแล้วสุดท้ายแล้วก็ไข้หนักอยู่ที่ที่ทะเลอันนี้อาจจะเห็นวิถีการผลิตปัจจุบันหรือวิถีวัฒนธรรมที่ไปสัมพันธ์กับน้ำก็ได้นะครับ อยู่ที่ปลายน้ำของปลายน้ำด้วยก็คืออยู่ทะเลสาบตอนนอกนั่นหมายความว่ากำลังจะออกทะเลแล้วนะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้ฉะนั้นปัญหามันก็ซับซ้อนอยู่บริเวณตรงนี้ ที่พูดให้เห็นปัญหาของน้ำเสียเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมนะครับกรณีปัญหาน้ำเสียเนี่ยมีคนพูดหลาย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 กรณีมีส่วนงานพูดหลายส่วนงานนะครับแต่ว่าที่เป็นรูปธรรมที่สุดเนี่ยที่ชาวบ้านถกเถียงกันแล้วก็หาทางออกกันไม่ได้ผมเข้าใจว่ามีพี่น้องจากหัวเขาอยู่ด้วยนะที่ประชุมวันนี้นะครับคงจะเห็นปัญหานี้ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจน น้ำเสียจาก จากจากครัวเรือนนะครับอันนี้หนีไม่พ้นเราจะไปเห็นได้ จากคลองสำโรงนะครับถ้าเราขี่ขี่รถผ่านอย่างนั้นเราไม่ไม่ต้องพูดได้มากว่าทะเลสาบเนี่ยมันมันน้ำเสียยังไง ปากคลองสทิงหม้อนะครับปัจจุบันโรงงานอุตสาหกรรมหนักโรงงาน โรงงานอุตสาหกรรมอาหารแช่แข็งนะครับอยู่บริเวณนั้นสิ่งหนึ่งที่เจ้าของโรงงานผมไปทุกเวทีแล้วได้ยินน้ำเสียงของเจ้าของโรงงานบอกว่าเราไม่มีทางที่จะปล่อยน้ำเสียลงไปสู่ทะเลสาบอย่างแน่นอนแล้วก็ยืนยันในที่ประชุมก็ดูเหมือนอย่างนั้นแล้วก็ดูเหมือนว่า อะไรนะครับ ฝ่ายมลพิษหรืออุตสาหกรรมที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องมลพิษแบบนี้ก็ยืนยันรวมถึงเหมือนกับจะรับตอบสนองว่าไม่มีปัญหาอันนี้จริงๆอยู่ในปากคลองสทิงหม้อนะครับแต่ เวลาเรามีปัญหาที่ปากคลองสทิงหม้อท่านจะเห็นว่าสายน้ำที่มันออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับหรือฝนตกหนัก ไม่รู้เกิดจากบ่อบำบัดน้ำเสียแล้วน้ำมันท่วมบ่อบำบัดน้ำเสียแล้วมันทะลักลงมาสู่คลองสทิงหม้อและสุดท้ายเนี่ย ท่านเชื่อไหมว่าปัญหาที่เป็นรูปธรรมเนี่ยปลากระพงขึ้นมาตายปลาทุกชนิดขึ้นมามาลอยคนตักกันเป็นที่ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าคลองนั้นเป็นคลองที่ยาวมากสามารถเดินทางไปถึงระโนดและเข้าไปไปเดินทางถึงนครศรีปากพนังสมัยก่อนนะครับฉะนั้นคลองนี้ก็ขุดต่อในทีหลังแล้วก็เป็นทางสัญจรเรือยนต์ในอดีตด้วยฉะนั้นมลพิษจังหวัดเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีปัญหาสักทีเหมือนกับเขาเคลียร์กันได้อันนี้เป็นไม่ใช่เป็นข้อสรุปผมนะครับเป็นน้ำเสียงของชาวบ้านที่เล่าเรื่องบอกว่าประสานไปยังไงก็บอกว่ามันไม่มีปัญหาแต่เวลามีปัญหาให้มามาจัดการก็ สุดท้ายแล้วไม่มีปัญหาทุกทีและสุดท้ายเนี่ยไอ้เส้นทางนี้เราจะเห็นว่าเส้นทางที่เขาเลี้ยงปลากระพงมาตามสายน้ำที่มันไหลปลาเนี่ยปลากระพงในกระชังตายเป็นแถวไปตามแนวของ น้ำที่ไหลไปจากคลองสทิงหม้ออันนี้นะครับซึ่งเป็นคลองใหญ่สายหนึ่งซึ่งผมอาจจะเชื่อมโยงให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากวิธีการกักน้ำจืดโดยโดยของกรมชลประทานนะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่หาจำเลยแต่ว่าเรามาหาทางออกร่วมกันว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะมองปัญหาเชิงซ้อนแบบนี้ยังไง น้ำจืด แต่ก่อนเนี่ยโดยประมาณน้ำจืดเนี่ยถ้าน้ำจืดอยู่นานเนี่ยคนทะเลสาบตอนนอกจะอยู่ไม่ได้เลย ปัญหาเพราะว่าก็มีชีวิตดำรงอยู่เพราะกุ้งนะครับถ้าไม่มีน้ำเค็มเนี่ยกุ้งไม่มีเขาอยู่ไม่ได้ท่านจะเห็นกรณีว่าเขาอยู่ไม่ได้จนชุมชนล่มสลายมาจำนวนเยอะผมยกกรณีตัวอย่างชุมชนที่บริเวณทะเลสาบตอนนอกล่มสลายเช่นละคังท่าแกงบางไหนเป็นชุมชนมุสลิมปัจจุบันนี้ก็โยกย้ายอพยพโยกย้ายตัวเองไปอยู่เกือบจะเป็นชุมชนร้างด้วยสาเหตุที่ความเสื่อมโทรมระบบนิเวศเรื่องน้ำจืดน้ำเสียอันนี้ทรัพยากรประมงแทบไม่มีเขาอยู่ไม่ได้อันนี้ก็จะเห็นการอพยพโยกย้ายและชุมชนเหล่านี้ก็ล้าง จากชุมชนที่แมวขึ้นเป็นสำนวนชาวบ้านแมวขึ้นหลังคาบ้านหลังหนึ่งเนี่ยร้อยหลังคาเรือนมันไม่ต้องลงไปดินมันก็สามารถขึ้นต่อต่อไปทุกหลังคาเรือนได้ณปัจจุบันนี้มีหลังคาเรือนนับถูกนิเช่นที่ระฆังนะครับนับไม่กี่หลังคาเรือน นะครับก็จะเห็นการอพยพโยกย้ายปัญหานี้น้ำจืดน้ำเค็ม ปัญหาน้ำเค็มดูเหมือนเวลาน้ำเค็มจริงๆมันมีปัญหาน้ำเค็มเดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าเขื่อนกั้นน้ำที่มีเป็นพันๆเขื่อนนะครับที่อยู่รอบทะเลสาบตอนนอกทั้งหมดนะครับมีประมาณพันกว่า เขื่อนนะครับตัวเลขผมผม จำไม่ได้นะครับแต่ว่ามันมีเป็นพันเขื่อนมันมีเขื่อนสองรูปแบบที่กรมชลมาทำมาก็คือเขื่อนขนาดกลางและเขื่อนขนาดเล็กการบริหารจัดการการตัดสินใจการเปิดการปิดเนี่ยโดยเฉพาะเขื่อนขนาดกลางขึ้นกับกรมชลส่วนเขื่อนขนาดเล็กปัจจุบันนี้แทบจะเป็นอัมพาตใช้งานไม่ได้เลยนะครับผมยกกรณีตัวอย่างเนี่ยถึงหน้าน้ำมากเนี่ยมันขัง ปิดกั้นไว้ จนกระทั่งพอน้ำมากสุดเอาไม่ไหวเปิดเปิดทิ้งแล้วปลามันน็อกหรือน้ำเสียที่มันขังจากระบบการผลิตเกษตรแบบที่มันมันมีอะไร อะไรครับ เขาเรียกว่าสารเคมีในระบบการเกษตรแบบใหม่ที่มันตกค้างอยู่ในดินผมคิดว่าเป็นข้อสรุปที่ไม่ต้องพูดถึงเลยมันมีข้อศึกษาโดยเฉพาะมอทำไว้หนึ่งครั้งจาก ระเบิดนิวเคลียร์ที่ระเบิดในในเชอร์โนบิลนะครับผมจำข้อมูลอันนี้ได้ที่ระเบิดที่เชอร์โนบิลแล้วปรากฏว่าไอ้กัมมันตภาพรังสีเนี่ยมันแผ่กระจายไปทั่วโลกแล้วมันมาตกในทะเลสาบสงขลารู้สึกงานวิจัยของมอศึกษาไว้แล้วบอกว่าตะกอนจากที่โรงงานเชอร์โนบิลระเบิดเนี่ยไอ้ตะกอนกัมมันตภาพรังสีของนิวเคลียร์เนี่ยตะกอนมันสูงขึ้นมามาก ตะกอนอันนี้นะครับสูงขึ้นมามากมันทำส่งผลให้เห็นว่าน้ำตื้นเขินอย่างรุนแรงและถ้าตื้นเขินอันนี้มันส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะทรัพยากรประมงที่อยู่ในทะเลซึ่งหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนหลายแสนครัวเรือนนะครับอันนี้เห็นมงอยู่ในทะเลสาบซึ่งอุดมสมบูรณ์ที่สุดจากรายงานการศึกษาของฝรั่งที่มาศึกษาตามพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์มาถึงขนาดที่ชาวออสเตรเลียตามพันธุ์งูชนิดหนึ่งมาจากออสเตรเลียนะแล้วมาพบงู บ้านเราก็เรียกงูพิลังนะครับเป็นงูพิษที่อยู่ในทะเลไม่มันหายสาบสูญไปจากที่นี่มาอยู่ที่นี่แล้วตอนนี้งูพิลังนี่แทบหาไม่ได้ในทะเลสาบสงขลาทะเลสาบอันนี้ก็จะเห็นนะครับโดยเฉพาะนากุ้งเอ่ยพันปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่เข้ามา การสูญพันธุ์ของสัตว์น้ำผมคิดว่าคนที่มีอายุ หกเจ็ดสิบ ปีเนี่ยจะเห็นว่าพันธุ์ปลาหลายชนิดที่หายไปเช่น ปลาอะไรครับปลาหลุมพุก แต่ก่อนหลุมพุกเนี่ยแถวคลองแถวแถวก่อยอในปลาหลุมพุกอุดมสมบูรณ์ชุกชุมมากนะครับอันนี้ก็ผ่านไปเลยนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นวิกฤตอันหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นหลายๆส่วนซึ่งอาจจะไม่ต้องพูดถึงเพราะอาจจะเป็นรูปธรรมในวิธีการเร่งการผลิตและบริโภคทรัพยากรผมคิดว่าอันเนี้ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาเนี่ยมันเกิดวิกฤตอย่างรุนแรงในเรื่องการเร่งบริโภคไม่ใช่เฉพาะการใช้ทรัพยากรในน้ำอย่างเดียวนะครับพวกปลา ทรัพยากรประมงอย่างเดียวทุกอย่างเร่งผลิตหมดวิธีการผลิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงนะครับ โมละเนี่ยเขาจะใช้ดักกุ้งเขาจะใช้วิธีการตัก มีลักษณะเหมือนที่เขาใช้ในอ่าวไทยบริเวณเพชรบุรีบ้านแหลมที่เขาดักปลาทวนนะอยู่ที่ทะเลสาบเต็มไปหมดสมัยก่อนนะปัจจุบันนี้แต่ก่อนครอบครัวเดียวมีสองสามโมละก็เพียงพอหรือโมละเดียวก็เพียงพอในการเลี้ยงครอบครัวอย่างอย่างเพียงพอแต่ปัจจุบันนี้โมละอันนั้นใช้ไม่ได้แล้วนะครับเปลี่ยนแปลงมาเป็นไซนั่งไซนั่งเข้ามาครั้งแรกในในในทะเลสาบตอนนอกประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ ของชาวปากพยูนจากโป๊ะน้ำตื้นอันนั้นดัดแปลงมาเป็นรูปไซนั่งจากที่มันเคยนอนหรือจากที่มันเคยใช้ไม้ มารูปแบบแบบหนึ่งก็มาเปลี่ยนเป็นไซนั่งจากที่มันนอนก็ยกขึ้นมานั่งเสียก็จึงเรียกไซนั่งมาปัจจุบันนี้ กุ้งมีมีหลากหลายชนิดกุ้งหางแดงกุ้งกุ้งกุ้งแขบกุ้งกุ้งลายกุ้งกุลาดำใหญ่นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับนั้นสามร้อยกิโลนี่ถือว่าในยุคนั้นนายอำเภอ เอ่อเป็นเงินเดือนนายอำเภอยังสู้พวกทำอาชีพแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่พูดกัน ในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบนะครับ อันนี้ก็เลยเปลี่ยน จากคืนแรกที่ดักไซนั่งมาเนี่ยไซนั่งก็เลยเจริญเติบโตและเต็มไปในทะเลสาบตอนนอกประมาณจากพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดวันนั้นท่านนับดูไม่กี่ปีเองนะครับไซนั่งเต็มไซนั่งจึงเป็นคำตอบของการเลี้ยงครอบครัวและเลี้ยงชีวิตของผู้คน ในรอบทะเลสาบตอนนอกนะครับส่วนใหญ่ไซนั่งกลุ่มที่หาทางเลือกยกกรณีตัวอย่างโครงการใหม่ๆ สองสาม โครงการจากมุมมองของนักวิชาการซึ่งลงไปทำโครงการเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องทะเลสาบจุดเริ่มอาจจะเป็นฐานของเจตนาดีนะครับในการพัฒนาทะเลสาบแต่ว่าพอไปเจอไซนั่งเนี่ยสุดท้ายแล้วข้อวินิจฉัยไม่ว่าจะโครงการขุดลอกลุ่มน้ำก็ตามนะครับโครงการพัฒนาไซนั่งเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ดีมันเกิดนะมันเกิดจากปัญหาที่เขาไม่มีทางออกในการทำเครื่องมือประมงเพื่อจับสัตว์น้ำเลี้ยงครอบครัวให้เพียงพอได้ จากไซนั่งสิบลูกนี่ก็ได้ได้กุ้งเยอะแล้วนะครับได้ทรัพยากรทะเลปัจจุบันนี้เพิ่มไปครอบครัวละสามสิบเป็นอย่างน้อยต่อหนึ่งครอบครัวนะครับสี่สิบ ห้าสิบนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเต็มไปทั้งทะเลสาบข้อมูล ขยับขึ้นขยับลงอยู่ประมาณที่ สามหมื่น ลูกนะครับปัจจุบันนี้ไซนั่งที่เราเห็นทางภาพถ่ายทั้งหลายเลยเนี่ยเราก็จะเห็น ตอนแรกยุคแรกนะครับที่พูดถึงเรื่องไซนั่งที่ต้องรื้อออกไปในบริเวณสะพานติณสูลานนท์ด้วยเหตุผลว่าจะทำให้ทิวทัศน์ของทะเลสาบไม่สวย นะครับทบชีวิตของผู้คนเนี่ยมันเป็นมุมมองที่ เขาเรียกว่าเป็นมุมมองของชนชั้นนำเป็นหลักไม่ใช่เป็นเป็นเป็นมุมมองของชาวบ้านที่มีผลกระทบต่อชีวิตหมายความว่าไซนั่งเขาหนึ่งแถวเนี่ยเขาเลี้ยงครอบครัวและดำเนินชีวิตได้อยู่แต่ไปตลอดครอบครัวลูกหลานเขาส่งให้ลูกหลานอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีชีวิตที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างมีเกียรติณปัจจุบันนี้ในในในสังคมทุนนิยมปัจจุบันแต่ว่ามุมมองของชนชั้นนำหรือนักวิชาการบางกลุ่มกลับเสนอว่าไอ้ไซนั่งตัวนี้เป็นปัญหาของทะเลสาบจึงใช้วิธีการเวนคืน นะครับครอบครัวที่มันซับซ้อนและมันมีปัญหาเชิงซ้อนอีกมากมายตามมาจากการแก้ปัญหานี้อันนี้มุมสูงของไซนั่งที่ผมพูดถึงนะครับ ที่กำลังพูดถึงอันนี้ภาพถ่ายจากสถาบันทักษิณก็อยู่ใกล้เคียงกับบริเวณเกาะยอหรือสะพานกิมนั่นเองนะครับ ไม่ได้โดยเฉพาะหน้าน้ำถ้าขืนปิดเมื่อไหร่น้ำท่วม การทำโครงการขนาดเกี่ยวข้องกระทบกับชีวิตผู้คนมากมายเนี่ยปรากฏไม่มีการศึกษาว่าเขื่อนระดับนี้แล้วน้ำมันจะขึ้นสูงขนาดไหนแต่งบประมาณใช้หมดแล้ว กลายเป็นอนุสรณ์แห่งความล้มเหลวหลายอย่างที่เราพบในสังคมไทยอันนี้เขื่อนขนาดกลางกั้นคลองสทิงหม้อซึ่งเป็นคลองเดินทางเส้นทางสัญจรคนจำนวนมากเลยยนต์ใช้ และไม่เคยปิดนะครับยากที่จะปิดด้วยถ้าคืนปิดเมื่อไหร่เกิดฝนตกนะครับก็จะเดินประท้วงกันนะครับก็จะเผาอำเภอมีมีการพูดถึงแบบนี้ขนาดนี้ถ้าไม่ยอมเปิดนะครับอันนี้เป็นกรณีตัว
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณบุญเลิศนะคะ จันทระนะคะค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไป
แนะนำตัวเอง ว่าเป็นใครพูดถึง ไซนั่งถูกทำให้เป็นจำเลยอย่างเงี้ยทั้งสองอันเนี่ยประเด็นมันต่างกันนะ ถ้าเกิดไซนั่งเพื่อหาทางรอดเนี่ยวิธีการนำเสนอก็คือจะต้องพูดถึงวิกฤตอย่างนี้นี่แหละ ว่ามันเกิดวิกฤตอะไรบ้างแล้วการที่เป็นวิกฤตนั้นเนี่ย ไซนั่งจะทำตัวอย่างไรหรือต้องมีกระบวนการอย่างไรเพื่อให้ไซนั่งเนี่ยไปรอด แต่ถ้าเกิดสมมติพูดถึงกระบวนการเป็นจำเลยของสังคมปั๊บเนี่ยจะต้องชี้มาประเด็นว่าการที่ไซนั่งเป็นจำเลยของสังคมหรือเป็นจำเลยของตัวภาครัฐเนี่ย มันเป็นปัจจัยหรือเป็นเงื่อนไขอะไรที่มาชี้ว่าไซนั่งเนี่ยเป็นจำเลยแล้วถึงจะโยงมาว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าไซนั่งจะมีทางออกหรือมีทางรอดเนี่ย งานเนี่ย จะให้ข้อเสนอยังไงถึงจะทำให้ไซนั่งเนี่ยรอดอยู่ในบริบทในปัจจุบันได้นี่นี่คือเรื่องที่มันจะต้องมา แต่นี้พอเราไปพูดถึงเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยปั๊บไอ้เรื่องพวกนี้หายไปหมดอาจารย์ก็จะใช้แบบนี้ค่ะว่า เอ่อให้คุณบุญเลิศเนี่ยนะ พูดถึงที่มาที่ไปของตัวเองก็คือแนะนำตัวเองก่อน
ของมันการก่อเกิดและปัญหาของมันเนี่ยมันเป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับจากการศึกษาเบื้องต้นเก็บข้อมูลมาตลอดนะครับจากการทำงานส่วนอื่นด้วยมันทำให้เห็นภาพของไซนั่งเนี่ยมันอาจจะเป็นจำเลยของภาวะวิกฤตทาง ทางพัฒนาการพัฒนา การใช้ทรัพยากรของเราตั้งแต่หลังจากปีพศสองพันห้าร้อยเป็นต้นมาเนี่ยการเร่งเพื่อใช้ทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยมันทำให้ ปัญหาหนักอันหนึ่งของทะเลสาบก็เกิดขึ้นด้วยในระบบห่วงโซ่ของมันเองฉะนั้น จากการที่พยายามที่จะทำความเข้าใจเรื่องทะเลสาบเนี่ยมันจึงเห็นว่าเอาเข้าจริงเนี่ย ตัวไซนั่ง มันเป็นปัญหาจริงๆของทะเลสาบหรือถ้ามันเป็นปัญหาจริงๆเนี่ย และผู้คนที่ประกอบอาชีพอันนี้เนี่ยทำไมยังยังทนสร้างยังทนที่จะเป็นจำเลยของสังคมยังเป็นคนที่ถูกทำให้ดูเหมือนว่าเป็นคนทำลายทรัพยากรจริงๆอย่างนั้นหรือก็สุดท้ายก็มาเห็นความซับซ้อนอันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอมุมมอง